อี พี ที่สองการจาริกบุญจาริกธรรมนครวัดนครธม นี่ก็เรามาเที่ยวดูชม พระองค์เจกองค์จอมพระคู่บ้านคู่เมืองของ เสียมราชนะที่ทุกคนต้องมาต้องเนี่ย มาทำสักการะกราบไหว้ที่นี่เนาะ นี่ก็คณะทัวร์จากจังหวัดศรีสะเกษ นำโดย คณะสงฆ์หลายรูปหลายท่านก็ นำ พระคุณเจ้ามาศึกษาอารยธรรมของโบราณ ที่เสียมเรียบนครนครธมนะครับบรรยากาศเป็นเช่นไรก็ฝากท่านดูชม ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่อง YouTube วัดเสานาก๊อกนะก็จะเป็นคำขอบคุณและอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งนะขอบคุณและขอบคุณนะ ก็ ในส่วนนี้ก็พระคุณเจ้า จากจังหวัดศรีสะเกษ ก็เข้ามาศึกษา สวน พระคู่บ้านคู่เมืองของ นครวัดนครธม สวัสดีจ้า <laughs> นครวัดนครธมกันเนาะ ก็จะพาไปดู องค์เจกองค์จอก็มีพระคุณเจ้า หลายรูปและก็ญาติโยมผู้ ต้องการดูทุกท่าน นะ ส่วนนี้นะ โอ้ผู้คน <laughs> สาธุ มากันอย่างเยอะแยะเนาะ พระคุณเจ้าและก็ศรัทธาญาติโยมนี่ก็ที่ สวนองค์เจกองค์จอม จังหวัดเสียมเรียบ ประเทศกัมพูชา ทุกท่าน แต่นี่อะไรนู่นอะไร <laughs> มา ดูทางนี้ มาดูพ่อค้าแม่ขายและก็ญาติโยม ที่มาเที่ยวมาชมมาไหว้ ที่สวน โอ้เหรอ อันนี้ก็แม่พ่อค้าแม่ขายโอ้ ลายบลาบ่เนี่ย
ลูกค้าแบบนี้ฮะสวย
แบบนี้สวยเนาะ <laughs> โอ้
แบบนี้สวย
อ๋อกำลัง ดูกำลังชม เนาะ มาเที่ยว อาจจะศึกษา ที่ เสียมเรียบทุกท่าน <laughs> มรบาทโอ้
ร้อยบาท
อ๋อมรบาท
เดี๋ยวก่อนนะ
<laughs> ดูก่อน อันนี้ปล่อยนกปล่อยปลาโอ้เรือนจับอันนี้
จับ
เรือนจับ
ระบองเจ๊กัมพูชี
แกเจ๊ละเอง <laughs> อันนี้ อันนี้ เก็บอัดใจแล้วนี่นะ <laughs> โอ้สะอาด อ๋อ อ๋อตรงนี้ก็ บอนฟ้าตนบ บอนฟ้า อันนี้ก็พระคุณเจ้าเนาะมา โอ้อันนี้ นักบุญทั้งหลาย โอ้โห
สาธุสุขธรรมสวัสดีทุกท่านก็ชนี้ก็พระคุณเจ้าและก็ญาติโยมจากประเทศไทย ก็มาชม มาสักการะไหว้ขอศีลขอพร ขอความสงบร่มเย็น ที่สวนสาธารณะ เสียมเรียบประเทศกัมพูชาในฐานะที่มีโอกาสได้มาทัศนศึกษา ก็ได้เข้ามาชมนะก็มีผู้คนมาสักการะมากราบไหว้ขอศีลขอพรกันเยอะแยะมากมาย ตรงนี้ก็ต้องอาศัยการบรรยายเอาเพราะว่าใน คลิปนั้นมีเสียงดนตรี จากการบรรเลงนะของญาติโยมนะที่ดูแล ส่วนองค์เจกองค์จอมนะก็เลยต้องตัด ออกไป เพื่อเป็นการไม่ละเมิดลิขสิทธิ์นะเจ้าของเพลงนะก็เลยพากย์สด ขอให้ท่านได้ดูได้ชมและก็ร่วมอนุโมทนาสาธุกับพระคุณเจ้าและก็ญาติโยมจาก จังหวัดศรีสะเกษมาทัศนศึกษาดูงานที่ประเทศ
บริจาค
บริจาค
ห้าพัน
ก็ร่มรื่นมีต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ เยอะแยะญาติโยมก็กำลัง ดูแล้วก็ทัศนศึกษา
ไลฟ์สดหรือวะ ไลฟ์สดหรือวะ
วิดีโอครับ
ซีโออาร์
YouTube ครับ
ยูทูบ
ครับ YouTube
ว่าไปที่นี่เสียมเรียบ
เต็มที่นี่เสียมเรียบ
ที่นี่เสียมเรียบ
แล้วก็ศรัทธา
นักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่ประเทศกัมพูชา
ครับ อันนี้ก็พระครูไพโรจน์อินทสารหลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอภูสิงห์วัดขยง
นะอยู่ที่ เอออยู่ ที่
นะก็นำพระภิกษุสงฆ์สามเณร
นาเจ้าบ้านเจ้าเมืองเจ้าเจเจ้าจอม
นะว่า เจ้าเจ้าเจ้าจอง
ของ ของจังหวัดเสียมเรียบ
จังหวัดเสียมเรียบกัมพูชา
ที่ประเทศกัมพูชา กัมพูเดียเนี่ย
กัมพูเดียกัมพูเดียนะก็ฝรั่งมั่งค่า แจ็คจีนนะก็มาเที่ยวมาชม ในบรรยากาศสวนองค์ใจองค์จอมแห่งเมืองเสียมเรียบนะ อ่าอันสงบร่มรื่นนะอากาศไม่ร้อนในยามนี้ ในยามนี้
เป็นแม่ทัพ ตั้งแต่สมัยพระเจ้าชัยวันที่สองที่ตั้งแต่ห้าพันศูนย์สองชื่อว่ามหาเสนาบดีสงคราม จากแม่อันทามหาเสนาบดีสงคราม
โอเค
เนี่ยเนาะคุกคันเยอะ
อ่า
บัเธอสวนสาธารณะเธอรูปปั้นเจ้าหนอแต่งแต่แต่ก็นอนอ้อหน่อย
ไอ้ควันยัง <laughs>
ได้อยู่อาจารย์
ต้องมาผม
ไอ้น้องนั่นแหละได้กันหลวง
<laughs>
เนี่ยเพราะว่าเมื่อตอนบุกเบิกสุพรรณมา
พ่อก็ตอนไปก่อสร้าง บุกเบิก
ได้สาธุครับ
แล้วก็ไป
นะเถอะ
ไปอะไรทางนี้เราก็มีแค่ตากระจะหนอ
รื้อโรงเรียน ไปรื้อโรงเรียนศรีตระกูลเราออกจากมาใส่โน่น
ครับครับ
จึงได้ไปตัด
อันนั้นเขาเรียกกลุ่มทำลายอันนั้นเขาไม่ได้ว่าก่อสร้างเขาเรียกทำลาย
<laughs> ทำได้
ก็ย้ายโรงเรียนเลย
<laughs>
โอ้เนี่ยเก็บภาพเป็นข่าวแล้ว แอบเก็บคลิปเป็นข่าวแล้ว
อันนั้นญาติโยมเราไปไหน
อยู่อยู่โน่นอยู่โน่นยังอยู่โน่น
กำลังไหว้กันอยู่ยังไม่มา
เรามากันอยู่
ยังว่าอยู่ยังอธิษฐานขอ
ตอนนี้
ช่างภาพ
ก็เรียกว่าภาพธรรมชาติกำลังคุยกันอยู่
อันนี้ อันนี้ อันนี้เรียก
ก็คือ
เรียกกรม
อ่าพระ
อ่านซิ
เรียก
กรม
อ่านซิ
กรมมาเด็กอันเลย
อ่าอันนี้อันนี้อ่านว่าเปรียกำรอแตงอัน
เดชอัญญา
ตำรวจ
ไตรนรปฏิ นรปตีนเตรียวรมัม
กิน
วรมัน
วรมัม
วรมม
วอนี้ก่อนวอวอวอเจอตัวนี้ก่อนเป็นวอร์วรมัม
ว
อ๋อ
เปรีย
วออะไร
เปรียกรม เปรียกรมมาได้
เอ๊ะมันกำรอกำรอให้นะกำรอดูนะถึงเบิร์น
อ๋อ อ๋อ
กำรอ
แต่งตั้งออนเกิดตำแหน่งนี้นะ
อ๋อ
อ่ากำรอ
ยาก
โอ้นี่เปรีย
เดช
เปรีย
กรรมนิรอ
อัญญา
ไม่ไม่อ่านว่ากรรม
เนี่ย กำรอ
อ่านอ่านกำรอกำรอถึงเบิร์
พระกรม กำรอกำรอ
เออช้านะ
นตั้งออนเกิดตำแหน่งนี้นะกำรอแต่ง กำรอแต่งอัน
รอแตงอัน
อ่า
คืออันจำน้องบ้านนะเปรียกรอ
อันนี้ก็พระคุณเจ้าก็กำลังศึกษาดู นะ
ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปเป็นรวมไหมรวมไหมสักใบไหมครับ
<laughs>
ถ่ายรวมกันสักใบไหมครับดูหน้าครับด้านเนี้ยก็ได้
อ๋อ
รวมไหมครับ
รูปหมู นี่ก็ถ่ายบรรยากาศนิดนึง เอาบรรยากาศ สวนนะ องค์ใจองค์จอมแห่งเสียมเรียบแห่งเสียมเรียบเนาะตอนนี้ก็ บรรยากาศบ่ายๆบรรยากาศเย็นๆเนาะ ไม่ร้อนเท่าไรไม่ร้อนเท่าไร นะก็พระคุณเจ้าที่จากจังหวัดศรีสะเกษก็กำลังทัศนศึกษาดูงาน บรรยากาศเนาะ ยามบ่ายๆที่สวน สาธารณะ จังหวัดเสียมเรียบประเทศกัมพูชา พระคุณเจ้าและพุทธศาสนิกชนนะก็ เดินทางมาสักการะกราบไหว้ พระพุทธรูปองค์เจองค์จอมพระคู่บ้านคู่เมือง ประจำจังหวัดเสียมเรียบนะทุกท่าน กำลังเดินทางมา กันอย่างตั้งอกตั้งใจเนาะ มาอันนี้ก็ถือว่า ไม่ได้มาหลายปีนะก็สู่การพัฒนา มีการติดรั้วกรงเหล็กเยอะนะเข้า เพื่อป้องกันเขตด้านในเนาะ รักษาคุ้มครอง ส่วนนี้ก็ ให้ทุกท่านได้ดูได้ชมนะก็ลืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะอันนี้ก็ ผู้ที่มาสักการะกราบไหว้ อันนี้ก็จะเป็น ร้านพ่อค้าแม่ขาย ขายของกินของใช้ของที่ระลึก อันนี้ลวกอันนี้ปากกาลำโดล
ការរំដួល
ลำโดลโน่น แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ร้านค้าร้านขาย ขายของที่ระลึกนะ ก็ที่ สวนสาธารณะ องค์เจองค์จอมจังหวัดเสียมเรียบ
លោកតា
จริง ประเมินบาทโอ้สาธุ <laughs> นะ
ដាក់ពីរទៅព្រះអង្គពីរ អង្គជ័យមួយ អង្គចម មួយ
ลองปีลองปีเลย ลองเจองจอม อ๋อจ้ะ อ๋อที่บอลลวกปากกา ลวกปากกา อ๋อโอ้ขายลวก ขายดอกไม้ โอ้บรรยากาศ สวนอันร่มรื่น สาธารณะองค์เจองค์จอมจังหวัดเสียมเรียบประเทศกัมพูชา ไม่ได้มาหลายปีก็มีการปรับปรุงพัฒนา ให้ร่มรื่นและก็มีความสวยงามกว่าเดิมแล้วก็มี ถนนหนทางที่สะดวกสบาย มีจุดที่เซลฟี่นะ กันเยอะแยะนะ แล้วก็มีตรงนี้จะ จะมีดอกลำดวน